บรรดาผู้ที่ดีรอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุขคือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้า ภารกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอมานาประจำวัน เรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระเยซูคริสต์
สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของมานาประจำวันนะครับ สร้างสรรค์และผลิตรายการโดยพันธกิจมานาประจำวันผมสันทัศน์นะครับรับหน้าที่ดำเนินรายการ มานาประจำวันนี้พบกันประจำวันที่ 22 เดือนกันยายนในหัวข้อเรื่อง การทรงสร้างใหม่อันงดงาม และพระวจนะของพระเจ้าที่จะนำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกันในวันนี้ก็ปรากฏใน พระธรรมอิสยาห์บทที่ 65 ข้อ 16 ถึงข้อ 22 นะครับ พระธรรมอิสยาห์บทที่ 65 ข้อ 16 ถึงข้อ 22 ก็ได้ปรากฏเรื่องราวและเนื้อหาทั้งหมดดังต่อไปนี้ว่า ดังนั้นผู้ใดที่ขอพรให้ตนเองในแผ่นดิน จะขอพรให้ตนเองในพระนามพระเจ้าแห่งสัจจะ และผู้ใดที่สาบานในแผ่นดินจะสาบานในนามพระเจ้าแห่งสัจจะ เพราะความลำบากเก่าแก่นั้น ก็ลืมเสียแล้วและซ่อนเสียจากตาของเรา เพราะดูเถิด เราจะสร้างฟ้าสวรรค์ใหม่และแผ่นดินโลกใหม่ เพราะสิ่งเก่าก่อนนั้น จะไม่จำกันหรือนึกได้อีก แต่จงชื่นบานและเปรมปรีเป็นนิจในสิ่งซึ่งเราสร้างขึ้น เพราะดูเถิด เราสร้างเยรูซาเล็มให้เป็นที่เปรมปรี และชนชาติของเมืองนั้นให้เป็นความชื่นบาน เราจะเปรมปรีด้วยเยรูซาเล็มและชื่นบาน ด้วยชนชาติของเรา จะไม่ได้ยินเสียงร้องไห้ ในเมืองนั้นอีกและเสียงครวญคราง ในนั้นจะไม่มี ทารกที่มีชีวิตเพียง 2-3 วันหรือคนแก่ที่มีอายุไม่ครบกำหนดเพราะเด็ก มักจะมีอายุ100ปีจึงตาย และคนบาปที่มีอายุเพียง100ปี จะเป็นที่แช่ง เขาจะสร้างบ้าน และเข้าอาศัยอยู่ในนั้น เขาจะปลูกสวนองุ่นและกินผลของมัน เขาจะไม่สร้างและคนอื่นเข้าอาศัยอยู่ เขาจะไม่ปลูกและคนอื่นกิน เพราะอายุชนชาติของเรา จะเป็นเหมือนอายุของต้นไม้ และผู้เลือกสรรของเรา จะใช้ผลงานน้ำมือของเขานาน คุณผู้ฟังครับ ในหนังสืออันยอดเยี่ยมเล่มหนึ่งที่ชื่อศิลปะศรัทธา ศาสนศาสตร์แห่งการสร้าง ซึ่งเป็นผลงานของศิลปินชื่อดังที่ชื่อ มาโกโตะ ฟูจิมูระ เขาได้อธิบายถึงศิลปะแบบคินซึงิของญี่ปุ่นในยุคโบราณ ในหนังสือเล่มนี้นะครับศิลปินจะนำเครื่องปั้นดินเผาที่แตกหักซึ่งจากเดิมนั้นก็เป็นถ้วยชานะครับแล้วก็นำชิ้นส่วนเหล่านั้นมา ปะติดปะต่อเข้าด้วยกันด้วยยางไม้โดยผสานด้วย เส้นสายสีทองเข้าไปในรอยแตกนะครับ ฟูจิมูระอธิบายว่า คินซึงิ ไม่ได้เป็นเพียงการติดให้แน่นหรือซ่อมแซมภาชนะที่แตกหักเท่านั้น แต่เทคนิคนี้ทำให้เครื่องดินเผาที่แตกหักสวยงามยิ่งกว่าเดิม คุณผู้ฟังครับ คินซึงิถูกนำมาใช้ครั้งแรกเมื่อหลายร้อยปีก่อน ตอนที่ถ้วยใบโปรดของขุนศึกแตกเสียหาย แล้วก็ได้รับการซ่อมแซมขึ้นใหม่อย่างงดงาม กลายเป็นศิลปะที่มีมูลค่าสูงแล้วก็เป็นที่ต้องการอย่างมากเลยทีเดียว นะครับ เช่นเดียวกันอิสยาห์ก็ได้บรรยายว่าพระเจ้าทรงประกาศใช้วิธีการซ่อมสร้างขึ้นใหม่อย่างชาญฉลาดนี้กับโลก แม้ว่าเราจะแตกสลายจากการกบฏ และก็ความเห็นแก่ตัวของเราแต่พระเจ้าทรงสัญญาว่า จะสร้างฟ้าสวรรค์ใหม่และแผ่นดินโลกใหม่ พระองค์ทรงวางแผนไม่เพียงแค่ซ่อมแซมโลกใบเก่าเท่านั้นแต่จะทรงสร้างมันขึ้นมาใหม่ทั้งหมดนะครับ ทรงนำเอาซากปรักหักพังของโลกเราแล้วสร้างให้เปล่งประกาย ด้วยความงามที่สดใหม่ การทรงสร้างใหม่นี้นะครับ จะน่าทึ่งมากจนความลำบากเก่าแก่นั้นก็ลืมเสียแล้ว และสิ่งเก่าก่อนนั้น จะไม่จำกันหรือนึกได้อีกนะครับด้วยการทรงสร้างใหม่นี้พระเจ้าจะไม่ทรงเขย่าสิ่งต่างๆรวมเข้าด้วยกันเพื่อปกปิดความผิดของเรา แต่จะทรงปลดปล่อยฤทธิ์อำนาจแห่งการสรรสร้างของพระองค์เป็นฤทธิ์อำนาจที่ทำให้สิ่งที่น่าเกลียดกลายเป็นสิ่งซึ่งงดงาม และสิ่งซึ่งตายแล้วกลับมีชีวิตอีกครั้งหนึ่ง คุณผู้ฟังครับ เมื่อเราได้สำรวจชีวิตที่พังทลายของเรา ขออย่าได้สิ้นหวัง เพราะพระเจ้าทรงกำลังกระทำกิจแห่งการสร้างขึ้นใหม่อันงดงามของพระองค์ให้แก่เรา คุณผู้ฟังครับ ขอให้คุณได้ใช้เวลาคิดและใคร่ครวญดูว่า สิ่งใดที่จำเป็นต้องมีการสร้างขึ้นใหม่อย่างงดงามนะครับ และ ภาพแห่งการสร้างขึ้นใหม่นี้ได้ปลุกเร้าความหวังในตัวของคุณอย่างไรบ้าง และมาถึงในช่วงสุดท้ายของมานาประจำวันนะครับช่วงเวลาที่เราจะร่วมใจกันอธิษฐานนะครับ ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าพระองค์เจ้าข้า ขอทรงโปรดสร้างเราขึ้นใหม่ และทำให้โลกนี้เป็นโลกใหม่ด้วยเถิด จึงอธิษฐาน กราบทูลต่อพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังมานาประจำวันอยู่ในขณะนี้นะครับและถ้าคุณผู้ฟังท่านใดนะครับมีความประสงค์ต้องการติดต่อมายังทีมงานของเราผ่านช่องทางดังต่อไปนี้ จดหมายหรือไปรษณียบัตรจาหน้าซองส่งถึงพันธกิจมานาประจำวันตู้ปน35ปนฝหัวหมากกรุงเทพ10243ผ่านทางเว็บไซต์นะครับที่ www.thaiodb.org และสามารถสอบถามพูดคุยเพิ่มเติมผ่านทางโทรศัพท์ได้ที่หมายเลข02 718 5166-7 และทั้งหมดนี้คือมานาประจำวันนะครับหมดเวลาสำหรับ วันนี้นะครับกลับมาพบกันได้ใหม่ในครั้งต่อไปขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังสำหรับวันนี้ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรสวัสดีครับ
เมื่อชีวิตต้องพบเจอกับวันที่แสนเศร้า และเหมือนไม่มีใครจะมองเห็น เลย แต่พอที่สงสารลูกตัวเองสักเท่าไหร พระเจ้าสงสารเรามากกว่านั้น ผิดหวังเสียใจสักแค่ไหน หัวใจเจ็บบอบช้ำทุกทนสักเท่าใดให้พระองค์ รักษา บาดแผลความอ่อนแอ ให้หายกลายเป็นความสุข พระองค์จะทรงนำผ่านความทุกข์ผ่านวันที่เลวร้ายเพื่อเดินไปสู่วัน ใหม่ เพราะในองค์พระเจ้ามีความหวัง และหากมองด้วยสายตา อาจเป็นไปไม่ได้ และเหมือนไม่มีทางจะแก้ไข เลย แต่ในองค์พระเจ้าสิ่งใดๆเป็นไปได้ หากเชื่อและวางใจในพระ องค์ ผิดหวังเสียใจสักแค่ไหน หัวใจเจ็บบอบช้ำทุกทนสักเท่าใดให้พระองค์รักษา บาดแผลความอ่อนแอ ให้หายกลายเป็นความสุข พระองค์จะทรงนำผ่านความทุกข์ผ่านวันที่เลวร้ายเพื่อเดินไปสู่วัน ใหม่ เพราะในองค์พระเจ้ามีความหวัง พระองค์ทรงแบกรับเอาความเจ็บ เพื่อทุกคนจะได้รับ การรักษา รักษา บาดแผลความอ่อนแอ ให้หายกลายเป็นความสุข พระองค์จะทรงนำผ่านความทุกข์ผ่านวันที่เลวร้ายให้พ้นจากที่ทุกข์กายที่ทุกข์ใจเพราะในองค์พระเจ้ามีความหวัง เพราะในองค์พระเจ้ามีความหวัง